สวัสดีค่ะทุกคนใครเป็นเหมือนเราบ้างแต่ก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติเลยค่ะ ประจำเดือนมาแต่ละทีนะคะ เหมือนโดนของเลยค่ะทุกคนหน้าดำหน้าหมองคล้ำสิวบุกสิวเห่อขึ้นเต็มหน้าหน้าพังมาก แล้วก็ชอบปวดท้องประจำเดือนหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวน แล้วก็ป่วยง่ายด้วยค่ะ จนได้มีโอกาสนะคะ ลองทานตัวนี้ค่ะ Angena พี่หมอแนะนำมาค่ะเขาบอกว่าตัวนี้ทานแล้วจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะว่ามีสารสกัดจากเกรปฟรุตนะคะ ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยต้านเชื้อไวรัสหลายตัวอย่างกระชายขาวค่ะ แล้วก็สมุนไพรตัวอื่นนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้างลิต้าก็ทานต่อเนื่องมาได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ทุกคนผลลัพธ์คือชอบผิวตัวเองตอนนี้มาก คือผิวดีผิวใสนะคะ ประจำเดือนมาปกติไม่ปวดท้องประจำเดือนนะคะ แล้วก็เวลาประจำเดือนมาเนี่ยสิวไม่ขึ้นด้วยค่ะ ชอบ feeling ตอนนี้มากหลงรักผิวตัวเองตอนนี้สุดๆเลยค่ะ คนไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะลิต้าอยากจะแนะนำตัวนี้เลย Angena นะคะ ลองไปหาซื้อทานกันนะคะ
เปรียบเทียบภาพ before after ให้ดูเลยค่ะ แต่ก่อนหน้าพังตอนนี้หน้าใสมาก รับประทาน สอง แคปซูลก่อนอาหาร สอง เวลาเช้าแล้วก็เย็นนะคะ มีสารสกัดเยอะมาก มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนค่ะ ต้องลองเลยนะดีมาก